มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องโมเมนต์ทำลิซ่าน้ำตาแตกไม่คิดว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้ เพิ่งผ่านพ้นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของศิลปินสาวผู้ทรงอิทธิพลอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ไปหมาดๆนะคะ ท่ามกลางการอวยพร แล้วก็ความรักจากแฟนๆอย่างล้นหลามเลยค่ะ ล่าสุดนะคะลิซ่าแบล็คพิงค์มาเจอกับแฟนๆชาวไทยอีกครั้ง ในงานลิซ่าแฟนมีตค่ะที่ไอคอนสยามนะคะ ซึ่งบางช่วงบางตอนมีโมเมนต์พิเศษจากแฟนๆทำให้สาวลิซ่านั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว พร้อมทั้งแชร์ช่วงเวลาดีๆกับแคปชั่นบอกว่า พูดได้แค่ว่าวันนี้ทั้งสนุกและมีความสุขมากๆ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะคะ เตรียมตัวเวลาว่าทุกคนจะต้องเตรียมอะไรไว้แน่เลย แต่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ ทำเอาน้ำตาแตกกันไปเลยค่ะ คิดถึงทุกคนมากๆ มาเจอกันอีกนะคะ สองโมเมนต์ทำลิซ่าน้ำตาแตกไม่คิดว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟลุ๊คเกริกพลโพสต์สุดเศร้าหลังน้องชายเสียชีวิตกระทันหัน ไม่ทันได้เตรียมใจ เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ เมื่ออดีตนักแสดงหนุ่มเบียร์สรณัฐมัสยวานิชน้องชายของฟลุ๊คเกริกพล ได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย โดยมีคนในวงการบันเทิงได้โพสต์อาลัยกับการจากไปของหนุ่มเบียร์ค่ะ ล่าสุดนะคะ ฟลุ๊คเกริกพลได้เคลื่อนไหวถึงน้องชายสุดที่รักด้วยข้อความสุดเศร้า ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าช่วงเวลาสุดท้าย แต่จะมีช่วงเวลาที่น่ารักกับคุณเสมอ น้องชายของฉัน คืนนี้ฉันนอนหลับและตื่นมา สองถึงสาม ครั้ง โดยหวังว่ามันจะเป็นแค่ฝันร้าย อาร์ ไอ พี สักวันหนึ่งเราจะพบกันใหม่ ท่ามกลางดวงดาว ก็จะคิดถึงคุณเหมือนเดิม เหมือนที่ฉันคิดถึงคุณเสมอ เธอจะสามารถดูรูปถ่ายแล้วก็คลิปของคุณได้ตลอดเวลา คุณจะมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของเธอและของฉันตลอดไป เรารักพี่นะตัวเล็ก เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟลุ๊คเกริกพลโพสต์สุดเศร้าหลังน้องชายเสียชีวิตกระทันหันไม่ทันได้เตรียมใจ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเบียร์สรณัฐ มัสยวานิชด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ